เอาละครับ สวัสดีเพื่อนที่รักนะครับ วันนี้พี่ผมแบงค์กับเกม NFT Turbo ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้การแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมมือถือสายฟรีก็เล่นได้นะครับ กับเกมแข่งรถนะ ก็เกมนี้สามารถเล่นผ่านตัวของมือถือได้อย่างเดียวนะครับ โปรแกรมจำลองผมลองแล้วน่าจะไม่ได้นะ ก็ถ้าเพื่อนๆจะได้ดูเกมนี้ก็คืออัดมาจากในเรื่องของตัวมือถือนั่นเองนะครับ ก็เกมนี้นะครับจะได้เหรียญเป็นของBTC หรือว่าตัวของเหรียญชาโตชินะก็ เป็นแนวสะสมเหรียญเหมือนเดิมเลยนะครับ จริงๆผมเห็นมานานแล้วนะครับ แต่ไม่ได้รีวิวเลยนะ ในค่ายตัวของTHN เนี่ยนะครับไม่ได้รีวิวเลย เกมเขาก็มีเยอะนะเพื่อนๆนะ แล้วก็เกมนี้จากดูจากรีวิวแล้วนะครับ ก็ถือว่าคะแนนดีเลย 4.7 นะครับ แล้วก็จ่ายจริงไม่มีขั้นต่ำด้วยนะ มีแต่ละประเทศด้วยนะครับ มีประเทศลาวด้วยที่คอมเมนต์นะ โอเคนะครับ ก็ตัวเกมเล่นง่ายมากเลยนะครับ จะเป็นในเรื่องของการเก็บ ticket นะครับ แต่ละชั่วโมงเนี่ยมันจะเป็นรอบนะ ก็คือมันเป็น reward ของตัว pool เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมในตัวเกมให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เป็นการแข่งนะครับ แล้วก็เกมนี้โฆษณาไม่ได้เยอะนะเพื่อนๆนะ น้อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะปิดโฆษณาก็สามารถปิดได้เช่นกันนะครับ ประมาณ 39 บาท หรือว่า49 69 บาทเนี่ยแหละนะครับนะผมกดปิดไปแล้วนะครับ เพื่อทำคลิปนี้ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ตัวเกมคล้ายๆเกมอะไรบางอย่าง <laughs> เกมในอดีตนะเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ก็ในเรื่องของตัวเกมนะครับ มีทั้งหมด 4 ฟังก์ชันนะเพื่อนๆนะ ก็จะเป็นฟังก์ชันของตัวลงรถ ตรงนี้เราสามารถเอาเงินในเกมไปซื้อรถได้นะครับ หรือเราจะอัปเกรดก็ได้นะ ก็เราจะดูเงินของเรา เงินในเกมจะเป็นรูปต้นไม้นะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่109 ผมไม่สามารถอัปเกรดในตัวของเครื่องยนต์แล้วก็ เนตัสได้นะ ก็ เซ็งอยู่นะครับมีแม่เหล็กด้วยนะ แม่เหล็กนี้เราต้อง ปลดล็อกก่อนนะครับ ในเรื่องของกำลังขุดให้ได้100 ตอนนี้ของผมอยู่ที่ 78 นะ มันจะมีตัวของ top score ด้วยนะครับ อันที่ 2 จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ก็จะมีปิดโฆษณานะครับ จริงๆ เพื่อนๆไม่ต้องไปซื้อก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่า มันโฆษณาไม่เยอะนะครับ ผมลองเล่นแบบไม่มีโฆษณาแล้ว แล้วก็สามารถปลดล็อกรถได้ทุกคันเลยนะครับ น่าจะมี 3 คันมั้งถ้าผมดูไม่ผิดนะ จะมีแท็กซี่นะครับ นี่ แล้วก็รถตำรวจนะครับ อู้มีหลายคันอยู่นะ โอ้โห ยาวๆนะครับ แต่ละคันเนี่ย มันจะทำรอบได้ดีนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆจะเก็บแต้มได้เยอะขึ้น เก็บแต้มได้เยอะ เราก็จะได้ตัวของชาโตชิได้เยอะนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเก็บ ticket เนี่ยประมาณสัก 150 นะครับ จะได้2ประมาณ2ชาโตชินะ ก็ถ้าเราเก็บตัวแต้มเยอะนะครับ มันก็จะได้ตัวของเหรียญชาโตชินั่นเอง แล้วก็ในการถอนนะครับ ก็จะมีตัวของ Speed Wallet นะครับ แต่จริงๆ ผมแนะนำให้เป็น Wallet of Satoshi นะ อันนี้ก็ กดเคลมนะครับ แล้วก็ไปเพิ่มตัวของกระเป๋า ผมเคยสอนไปในคลิป ในการเพิ่มในการถอนอะไรเงี้ยมันคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ถ้าในการถอนเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกขั้นหนึ่งให้ละกันนะเดี๋ยวจะไปรีวิวอีกเกมนึงแล้วก็จะไปถอนอีกเกมหนึ่งให้ดูนะครับแต่นี้มันน้อยเกิน2ชาโตชิแต่จริงๆเห็นเขาบอกไม่มีขั้นต่ำในการถอนนะโอเคนะครับก็ต่อไปจะเป็นวงล้อนะครับอันนี้ผมหมุนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเราลองกดเข้าไปดูเนี่ย ผมน่าจะหมุนไปแล้วนะเหลืออีก16ชั่วโมงนะครับได้วันละครั้งแหละตีไปเลยตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวของ dashboard นะครับก็จะได้ดูว่า ใครที่เป็น top speed นะครับแล้วก็ top ในเรื่องของตัวระยะเพื่อนๆดูไอ้ที่1แม่งวิ่งได้ยังไงวะเนี่ย เท่าไหร่วะ4ล้านกิโล <laughs> มันเร็วมากเลยนะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับก็หลักการของเกมนะครับเป็นการกดนะก็ไม่แบบไม่กระตุกนะเพื่อนๆนะลื่นๆนะครับ เราไม่ได้ใช้เป็นการปัดหน้าจอนะเราใช้เป็นการแบบกดนะครับกดให้มันไปซ้ายขวาเราจะเล่น2มือก็ได้นะครับ อันนี้คือผมเล่น2มืออยู่นะเมื่อกี้เล่นมือเดียวนะครับอย่างนี้เลย เห็นไหมแล้วก็ตามช่องไปแล้วเก็บไอ้สีเขียวเพื่อที่จะปลดล็อกในเรื่องของตัวแม่เหล็กนะครับ100นะถ้าเราไม่เก็บเรารถเราก็จะช้านะครับผมว่าแนะนำให้เก็บดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ไปได้เร็วแล้วเราจะได้ตั๋วได้เยอะขึ้นนะครับ ตัวของเกมนี้ไม่ได้ชาโตชิโดยตรงแต่เราจะได้เป็นตั๋วนะเนี่ยตัวสีม่วงอะครับ ตรงนี้นะแล้วก็มันจะไปยืนยันตามผู้เล่นที่โชว์ขึ้นนะครับในแต่ละชั่วโมงนะครับผมแนะนำว่าก็สัก200นะครับ200ตั๋ว เล่นไปสัก200ตั๋วแต่ถ้าใครอยากเล่นมากกว่านั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับมีเวลาก็เล่นไป แต่ถ้าไม่มีเวลาก็เอาเท่าที่ได้นะครับเพราะมันเป็นเกมเล่นแบบสะสมชาโตชิไง ตั๋วม่วงเนี่ยมันจะมีไม่เยอะนะ เท่าที่ผมสังเกต มันจะเยอะตอนที่แต่ละ stage ที่ผ่านมา บางทีเราไม่ได้ตัวสีเขียวเราก็ไม่ต้องพยายามเอาก็ได้นะเพื่อนๆนะ มาดูว่านี้ผมจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคไป เสียงเกมไม่รู้ว่าดังหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยไปลดเอาแล้วกัน แล้วจะมีขึ้นตรงนี้ด้วยเพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับ ตอนที่มันบินอยู่ในอากาศอ่ะมันสามารถโยกได้ด้วยไป ตอนนี้ผมได้กี่ตัวไม่รู้นะครับตอนนี้ผมพยายามโฟกัสเกมมากๆโอเคอันนี้เราผ่านไปแล้วนะครับ top เราคือ78นะ โอ้ โหเกือบโอ้โหเรียบร้อยนะครับเราสามารถกดอันนี้ได้ ใช้100นะครับเพื่อที่จะเล่นใหม่นะครับอันนี้เราได้มา23ตั๋วนะ ก็เรากดที่ตั๋วนะครับอย่างที่ผมบอกว่าตัวของพูอะนะครับเราจะเห็นว่าตัวของชาโตชิที่มันมีอยู่ที่942นะครับแล้วผู้เล่นน่ะ265แปลว่าอย่างน้อยๆเราเก็บตั๋วนะครับให้ได้200 250หรือว่า265ตามผู้เล่นนะเพื่อนๆนะเราก็จะมีโอกาสได้ชาโตชิประมาณ 5-10 ชาโตชินะครับชาโตชิเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า เราจะเก็บตั๋วได้เท่าไหร่เลยนะครับมันไม่ใช่แบบเหมือนเกมที่ผมเคยรีวิวไปที่มันจะได้เหรียญง่ายๆใช่ปะอันนี้คือเราต้องมาเล่นก่อนเก็บตัวของ ticket นะครับหรือว่าตั๋วนั่นแหละ ก็เก็บไปนะครับเนี่ยเราก็นั่งเล่นไปเมื่อกี้มันเหลือเวลาประมาณเท่าไหร่30นาทีนะครับมีเวลาให้เรา30นาทีในการฟาร์มอะนะ แต่จริงๆแต่ละเกมเนี่ยเราสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับ มันจะแจกทุกชั่วโมงอยู่แล้วนะครับแต่1ชั่วโมงเนี่ยมันให้เราเก็บตั๋วก่อน แล้วมันก็จะไปคิดค่าเฉลี่ยของตัว pool ออกมาเราก็จะได้เป็นตัวของเหรียญชาโตชินะครับตามนั้นเลยนะเพื่อนๆโอเคนี่ อันนี้เราก็เก็บมานะครับจริงๆผมก็เล่นได้รอบแล้วประมาณ50นะ <laughs> แต่จริงๆถ้าเราแบบ เก่งหน่อยนะครับหรือว่าเราแบบสายตาเราดีเด็กรุ่นใหม่นะเอาของผมไม่ไหวแล้วแก่แล้ว <laughs> นะครับผมว่าน่าจะได้เยอะนะครับถ้าได้รอบแบบ200ตั๋วเนี่ยผมว่าน่าจะ work เลย โหถ้าลองคิดดูสภาพมีผู้เล่นแค่200ใช่ปะแต่คลิปนี้ออกไปแล้วไม่รู้ว่าผู้เล่นจะเยอะขึ้นหรือเปล่านะ กระโดดไปเลยอ้าวเรียบร้อยตาย <laughs> อ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับเกมมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะนะเพื่อนๆนะก็ สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นก็ลองมาเล่นกันดูนะครับส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าสนุกดีนะมันก็มีอีกหลายเกมที่ให้รีวิวนะครับในเครือของตัวนี้ก็หวังว่าจะเป็นเกมอีกหนึ่งมือถือที่เพื่อนๆมาฟาร์มเหรียญซาโตชิผมย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าถ้าใครที่เล่นในโปรแกรมจำลองเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเข้าเกมนะครับแต่ก็ลองดูก่อนไม่เสียหายแต่ถ้าลองแล้วไม่ได้ก็คือมาเล่นในมือถือแทนนะโอเคนะครับอันนี้ผมอัดในมือถือเพราะผมไปลองเล่นตัวของมูมูกับ LD แล้วมันไม่ได้ครับมัน error มันเด้งออกอ่ะ ก็เลยต้องมาอัดในมือถือแทนก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปแนวเกมสายฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะมีเกมฟาร์มชาโตชิมาให้แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวจะแถมการถอนให้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไปฟาร์มมาก่อนนะสักประมาณ10 ถึง 50ชาโตชิก่อนนะเพราะว่าอันนี้2ชาโตชิมันน้อยเกิน <laughs> เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมบ๊ายบายจ้า